เราจะได้เริ่มนะคะเราจะได้เริ่มทุกคนคนอื่นว่าไงเปิดค่ะเพื่อนรออยู่
เหลืออีกแก้วนึงค่ะ
นี่ซุ่มนี่ ทำแลบครั้งหน้านี่ฉันจะ ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้อีกนะเตรียมไม่ครบนี้นะ จะยกเลิกเลย อ่ะ
ทำเล็บครั้งหน้าครูต้องบอกเร็วกว่านี้ค่ะ
เหรอ บอกเร็วเตรียม 6ข้อให้เตรียม8ข้อเตรียม6ข้อตลกไหมล่ะ
ใช่แล้ว
ธัญเทพ
ไม่หนูจะได้เตรียมตอนกลางคืนไง
ธัญเทพดีมากตั้งกล้องดีๆลูกตั้งกล้องนิ่งๆนะฮะ
มัน วางยากครับครู
หาอะไรมาแปะมาตั้งลูก หาเทคนิคเอา เพราะว่าเราจะถือไม่ได้นะคะเพราะว่าหนูจะต้องเรียนกับครูหนูจะต้องจดนะคะ เพราะนั้นกล้องหนูจะต้อง ตั้งไว้นิ่งๆค่ะดีค่ะนารีดีมากมีบอกปริมาตรซ้ายขวา ดีค่ะ โอเคตั้งนิ่งๆไว้เลย คนอื่นว่าไงลูกเพื่อนๆรออยู่เร็ว มันจะเริ่มไม่ได้นะถ้ามันไม่พร้อม ท่านใบโยกว่าไงลูกวรันทร นัทนิชาก็ยังไม่เปิด ปภาบดี ปิลัน ปิยาพัฒน์
อีกแก้ว หนึ่งครูรอแป๊บนึง
วสุพล พัชริน
ว่าไงครับครู
เปิดเลยเสร็จยัง ใบหยกดูนิ่งๆนะ ใบหยกหลุด
อีกแก้วหนึ่งครูรอหนึ่ง
ใบหยกว่าไงลูก ได้ยินครูไหม ใบ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลฮัลโหลได้ยินอยู่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินหนูเตรียมยัง หนูเตรียมยังคะ
เตรียมแล้วค่ะเดี๋ยวเราค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ฮัลโหล โอเคจ้า
โหขีดไม่เท่าอีกแล้ว
เดี๋ยวเรื่องนะครับครูที่ปัญหาแมว
มีปัญหากับแมว
มันเรียกร้องความสนใจครับครู
โยนมันออกหน้าต่างไปก่อน อ่ะ โอเค โอเค จะไปแล้วสงสารเพื่อนที่เขารอ นะ
เหลืออีก7เส้นครูแป๊บนึง
มันจะช้าไปแล้วรีบ เททีเทปุ๊บเท อภิชาติเอ้ยอภิชาติเธอเทจากขวดมันก็หกมันก็เลอะสิลูกทำไมไม่ใส่ชามแล้วตักเอาล่ะลูก โอ้ยจะแม่น ลูกชายกูเนาะ
มันไกลครับครู
ไม่งั้นก็เทใส่แก้วที่ทำเสร็จแล้วนะก็ได้ ใบหยกเรียบร้อยแล้วนะคะคว่ำไว้ค่ะ บุญญา
ครูคะ
จ๋า
คือขีดแค่10ขีดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ขีดแค่10ขีดค่ะ นัทนิชาได้ยินครูไหม
ค่ะครูกำลังขี่อยู่ค่ะเหลืออีกแก้วหนึ่ง
เหลืออีกแก้วหนึ่งเราก็ไม่ยากนะคะเราก็เอาน้ำจากแก้วนั้นน่ะค่ะมาทีละช้อนทีละช้อนทีละช้อน ไม่ต้องไปตักใหม่ อ่ะ จุดสำคัญมันคือการคำนวณค่ะ เอาละค่ะ พร้อมยัง ปริยพัฒน์ล่ะวรันธรพร้อม
เหลืออีก4เส้นครับครู
วรันธรพร้อมแล้วเธอช้าเกินไปแล้วอภิชาติ กล้องเธอไม่เปิดด้วย ปริยพัฒน์วรันธรเปิดแล้วไม่ต้อง
โทรศัพท์ล้มครับ
ใครเปิดแล้วไม่ต้องปิดกล้องนะ ครูจะได้เห็นนะคะ ว่าเราพร้อมแล้วนะโอเค เปิดแล้วไม่ต้องปิดเอาสมุดเตรียมสมุดขึ้นมาและทีนี้เรามา
ผมไปหาที่ตั้งกล้องก่อน
หาก่อน เตรียมสมุดขึ้นมานะคะเอาละค่ะ ทุกคนค่ะ มา ครูจะให้ คิดเป็นกลุ่มดีไหมหรือคิดเดี่ยวคิดเดี่ยวเหรอ คิดเป็นกลุ่มจะคุยกันยังไงใช่ไหมคะ ส่วนเสเฮฮา
คิดเดี่ยวจะคิดยังไงครับครู
เอาคิดเดี่ยวก็คำนวณเองไง มา เดี่ยวนี่เหรอวะ ทุกคนขา ดูนะคะ ครูลืมแชร์จะดูยังไงก่อนแม่ อ่ะ ทุกคนดูนี่ค่ะ คือครูอ้นให้เตรียมเพราะอะไรคะ เพราะว่า เราจะใช้น้ำตาล นะคะ น้ำตาลที่เราเอามาเนี่ยนี่คือน้ำตาลเนี่ย ในชามของหนูเนี่ยนะคะ อันนี้คือน้ำตาล เราตีต่างว่าเป็นสารบริสุทธิ์ นะคะครูจะให้ว่ามันเป็นสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ที่ไม่มีอะไรเจือปนเลยก็คือ C6H12O6 ค่ะ แล้วทีนี้ ได้ยินครูชัดใช่ไหมคะ ค่อยๆฟังครูนะคะ และทีนี้เราก็เตรียมน้ำเปล่า น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ เราเตรียมไว้ในชามเหมือนกัน ครูอ้นให้เตรียมในชามใช่ไหมคะ นี่คือน้ำเปล่า ก็เป็น ตัวน้ำเปล่าจะทำหน้าที่เป็นตัวอะไรคะ ตัวทำละลาย ก็คือน้ำบริสุทธิ์ แสดงว่าตัวน้ำตาล ถ้าครูอ้นเอามาละลายกัน ถ้าครูอ้นเอาสองตัวนี้มาละลายกัน มันจะได้สารที่เรียกว่าอะไรคะ มาละลายในบีกเกอร์ที่เราเตรียมไว้ เราจะเรียกสารนี้ว่าสารอะไร
น้ำหวานค่ะ น้ำเชื่อม
สารละลายน้ำตาล ถูกไหม
อ๋อ
เราจะเรียกว่าสารละลายคำสำคัญก็คือสารละลาย มีตัวทำละลาย มีตัว อะไรคะนี่ ตัวละลาย น้ำตาลเป็นตัวละลาย นะคะ ส่วนน้ำเป็นตัวทำละลาย รวมกันเราจะเรียกว่าสารละลายน้ำตาล นะคะ หรือสารละลาย C6H12O6 แสดงว่า สารละลายนี้ค่ะ คือมีน้ำละลายอยู่ และมีโมเลกุลของน้ำตาล อยู่เต็มไปหมด น้ำตาลขอเป็นสีชมพูแล้วกัน มีน้ำตาลอยู่ในนี้ ตามความเข้มข้นที่เราต้องการ ถูกต้องไหมคะ ตามความเข้มข้นที่เราต้องการ ทีนี้ฟังดีๆนะคะ ครูต้องการอะไรเท่าไหร่ สมมติว่า ครูเป็นเบาหวาน สมมติ ครูบอกว่าเฮ้ย น้ำตาลครูมันลดอ่ะ นักเรียนช่วยทำสารละลายน้ำตาลให้ครูดื่มได้ไหม ครูเป็นเบาหวานนะคะ ช่วยทำสารละลายน้ำตาลให้ครูดื่มได้ไหมนะคะ หลังจากนั้น ครูก็เลยบอกว่า นักเรียนจำดูภาพนี้ดีๆนะคะ ครูก็เลยบอกว่างั้นให้หนู เนื่องจากครูเป็นเบาหวาน หมอให้ครู กินน้ำตาลที่มีความเข้มข้น 1.1 หมอบอกว่าให้ครูกินน้ำตาลสารละลายน้ำตาลที่มีความเข้มข้น 1.157 โมลาร์ ให้กินเพียง 120 ml ก็พอ ถ้าแบบนี้แสดงว่า หนูจะต้องเป็นคนทำสารละลายน้ำตาลให้ครู อันดับแรกเลยหนูต้องทำยังไงก่อนคะ หนูมีน้ำตาล หนูมีน้ำ และหนูก็มีบีกเกอร์แล้วเรียบร้อย หนูจะต้องทำยังไงก่อนคะ หนูถึงจะ ผสมน้ำตาลให้ครูกินได้ หนูจะต้องหาอะไรออกมาก่อนคะ หนูต้องหาอะไรออกมาก่อนคะลูก ใครตอบได้
ปริมาณน้ำตาลเหรอคะ
ใช่ หนูต้องหาปริมาณน้ำตาลที่หนูจะใช้เทลงในบีกเกอร์ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ฐาปนีเก่งมาก เพราะนั้นเราจะหากรัมน้ำตาลจากไหนลูก กรัมของ C6H12O6 จากใครลูก เราต้องการสารละลายเท่าไหร่ลูกขาเราต้องการสารละลายเท่าไหร่
120 ml
ถูกต้อง120 ml solution อ่ะ โอเคนะ ใครหา กรัมน้ำตาลได้ก่อน ครูให้ไปเลยค่ะ3คะแนนเปล่าเปล่า รวมกับวันนี้ที่เข้าเรียนเป็น4คะแนน นักเรียนเห็นจอที่ครูแชร์ไหมคะเดี๋ยวครูขอแชร์ใหม่ เพราะของครูมันไม่ขึ้น อ่ะ หากรัมน้ำตาล ใครหากรัมน้ำตาล ออกมาคนแรกได้ ครูขอค่ะ3คะแนน8กรัมหรือเปล่า ยังไม่ถูกค่ะ ยังไม่ใช่8กรัมค่ะ
0.138เหรอคะ
ผิดค่ะ
ครูครับ
ครับ
ใช้น้ำตาลทรายแดงได้ไหมครู
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะเหลืออีก1นาทีนะคะครูจะให้โอกาสอีก1นาทีหมดเวลาถ้าไม่มีใครตอบได้ก็ไม่มีใครได้ไปนะคะ
24.9912หรือเปล่าคะ
24.9912หรือเปล่า ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ค่ะ เออ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ 24.9912 เก่งมากค่ะ ใครเมื่อกี้
นภสรค่ะ
ณภัสสรเก่งมากค่ะ ณภัสสรเอาไปเลย4คะแนนวันนี้ นี่คือแค่ครั้งแรกนะ ณภัสสรกุโบลา เพื่อนๆ เลขที่เท่าไหร่ฮะ
16ค่ะ
16วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่20
27ครับครู
เดี๋ยวไปเปลี่ยน โอเค เอาละค่ะ เพื่อนหายังไงลูก 120 ml 120 ml solution แต่เรารู้ว่า 1 ลิตร เนี่ย เรารู้ว่าเนี่ย ความเข้มข้นที่เราต้องการคือ 1.157 โมลต่อลิตร ต่อลิตรเนี่ยคือกี่ ml ลูก 1 ลิตรคือกี่ ml
1,000ค่ะ
1,000 ml ได้เลยนะคะ เราสามารถเอามา 1,000 ml มีสารอยู่กี่โมล มีน้ำตาลอยู่กี่โมลคะ ตรงนี้มีใครงงไหม มีใครงงไหมคะ แล้วทีนี้ไอ้น้ำตาลของเราเป็น C6H12O6 C6H12O6 เนี่ย มวลโมเลกุลมันเท่าไหร่คะ คาร์บอน 12 ตัวมี12 มี 6 ตัว ไฮโดรเจนหนัก 1 มี 12 ตัว ออกซิเจนหนักเท่าไหร่คะ
16ค่ะ
16 คูณ 6 รวมกันเป็น 180 กรัมต่อโมล น้ำหนักมันรวมกันเป็น 180 กรัมต่อโมล แสดงว่า 1 โมล มันหนัก 180 กรัม ได้สิ่งที่เราต้องการหรือยังคะ ได้แล้ว ml solution ตัด ml solution โมลตัดโมล นะคะคำตอบคือ เดี๋ยวขอคำนวณอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะคะ120คูณ 1.157 คูณ180 หาร 1,000 ก็จะได้คำตอบ 24.99 หรือ 20 อะไรคะ
25
25 กรัม ของ C6H12O6 ดีมาก หลังจากนั้นเราคำนวณได้ 25 กรัมแล้ว เราจะทำยังไงคะ เราจะทำยังไงต่อ เราคำนวณได้ 25 กรัมแล้ว น้ำตาลครูอ้นกำหนดให้ในแบบเตรียมแล้วว่าน้ำตาล 1 ช้อนกี่กรัมคะ น้ำตาล 1 ช้อนคือกี่กรัม
15ค่ะ
เวลาหนูตักน้ำตาลใส่ฮะ 12.5 ไม่ใช่หรอ
ค่ะ
เวลาหนูตักน้ำตาลใส่ช้อนหนูจะทำยังไงต่อคะ หนูได้ 25 กรัมแล้วหนูจะทำยังไงคะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 1 ครูให้อธิบายใช่ไหมคะ หนูต้องบอกว่าขั้นตอนที่ 1 หาปริมาณน้ำตาล ขั้นตอนที่ 2 1 ช้อนครูกำหนดให้ว่า น้ำตาล 1 ช้อนหนัก น้ำตาล 1 ช้อน หนัก 12.5 กรัม หนูไม่ต้องมีตาชั่ง ครูกำหนดให้ไปแล้วนะคะ หนูไม่ต้องมีตาชั่ง เอาละค่ะ ทีนี้ใครตอบได้ว่า ขั้นตอนที่ 2 เราจะทำอย่างไรอีก 3 คะแนนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะทำยังไงดีอีก 3 คะแนนค่ะ ตอบถูกตอบผิดตอบมาเลยไม่เป็นไรนะคะ
หาปริมาณน้ำเปล่าค่ะ
หาปริมาณน้ำเปล่าไม่ใช่ค่ะ เราจะทำยังไงคะ ทำยังไงนะถึงจะได้สารละลายออกมาอยากกินแล้วเนี่ย อยากกินแล้วเนี่ย
ฝั่งทางร้านครับครู
อะไรนะไม่ได้ยิน โค้ชซีโร่
ไม่ในคอมพัง
อะไรนะครับธัญเทพ
เมื่อกี้ไม่ในคอมพังครับ
ไม่รู้แต่ครูไม่ได้ยินเลยอ่ะโค้ชซีโร่ครูไม่ได้ยินเธอเลยมันเสียงกระแทกกระชั้นกันอ่ะ
ครับไม่มีอะไรแล้วครับ
ทำยังไงขั้นตอนที่2ทำยังไงคะอยากกินน้ำแล้วทำยังไง ได้น้ำหนักมาแล้ว อ้าว ได้น้ำหนักมาแล้วครูจะได้กินน้ำตาลละลายหรือยังเนี่ย
เอา
ผสมกันเหรอ
น้ำตาลใส่น้ำค่ะ
เอาน้ำตาลใส่น้ำค่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้เอาน้ำตาลใส่น้ำ เทน้ำใส่แก้วไม่ใช่
ให้ครูไปทำต่อเองครับง่ายสุด
เทน้ำตาลใส่แก้วเหรอคะ
เทน้ำตาลใส่แก้วโดยชั่งปริมาณน้ำตาลกี่กรัมคะ
25เหรอคะ
ใครตอบนัทนิชาเหรอ
ใช่ค่ะ
ชั่ง ถูกต้องค่ะ ชั่งน้ำตาล ให้ได้25กรัม แล้ว เทใส่บีกเกอร์ที่เตรียมไว้ บีกเกอร์ ที่เตรียมไว้ค่ะนัทนิชา ถูกต้องค่ะ นัทนิชาบอกครูซิหนูไม่มีตาชั่งหนูต้องใส่น้ำตาลกี่ช้อน หนูต้องใส่น้ำตาลกี่ช้อนคะนัทนิชา นัทนิชาเลขที่เท่าไหร่
2ช้อนเหรอคะหรือ2ช้อนครึ่ง
เอาดีๆเอาดีๆไม่ให้นะ ช้อนหนึ่งมัน 12.5 กรัมหนูต้องใส่กี่ช้อน
2ค่ะ
ถูกค่ะได้ไปเรียบร้อย แสดงว่า2ช้อนเอาทุกคนตักน้ำตาลมาแล้วก็ปาด วิธีการเราใช้แบบนี้ เราจะต้องปาดน้ำตาลฟังนะคะ เราจะต้องปาดน้ำตาลออกโดยใช้อะไรก็ได้ใช้กระดาษหรือใช้อะไรก็ได้นะคะนี่ ตักน้ำตาลมา นักเรียนเห็นครูไหม นักเรียนเห็นจอครูอ้นไหมคะ ใช้ส้อมก็ได้ค่ะหรืออะไรก็ได้ตรงๆปาดน้ำตาลออก นี่ค่ะนี่ ปาดออกอย่างนี้นะคะ เอาใส่กี่ช้อนคะทุกคนเอาใส่บีกเกอร์กี่ช้อน
ช้อน
2ช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงในแก้วตัวเองลงไปเลย2ช้อน 1
เดี๋ยวมาครับครูผมหยิบตะเกียบผิดผมหยิบมาเป็นหลอด
หลอดก็ได้ไม่เป็นไรเอามาคนเฉยๆอันนั้นน่ะ ช้อนที่2ช้อนที่2ค่ะ ช้อนที่2ปาด ปึ้ง